ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง SramZaa นั่นเอง เย้ ก็วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาหา Ancient Debris เอ้ย
วู้ เฮ้ย
เราจะหาอะไรกันดี
สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบนะครับวันนี้
ใช่เลยพี่น้อง
อาจจะมาแปลกๆหน่อย เพราะว่าอุ๊ยใครที่ไม่ได้ดูเรามาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราเคยทำเอาชีวิตรอดด้วย แต่ว่า
ไม่ได้ทำนาน
เออมันเพราะเราขี้เกียจ
อย่างแรกคือ
เราไม่ได้ทำประมาณ เอ่อ แป๊บนึงขอนับก่อน
หลาย
ประมาณ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市。
ห้า
อ๋อ ประมาณ สามพันแปดร้อย เดือนนะครับ
ไม่ ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เยอะไป
นี่ผมไปรักษาตัวมาแล้ว
คืออย่างแรกที่เราไม่ได้ทำก็คือ เรา
เอ้ย เดี๋ยว ทำไม skin เป็นสตีฟอะ
ฮะ
หืม
โอเค เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะครับ นี่ คนนี้เลย คนนี้คือ
บ่มี
แปลกสุดในกลุ่มแหละ คนนี้
โอ้ ลุงหนวด
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวที่เราเพิ่งไปไอ้นี่
ไปแป๊บ
ไปไปซื้อ skin ใหม่มา
นี่ผมเป็น
อยากให้ดูมาก อ่ะ ของคุณทีทัศน์ก่อนเลยเราตั้งที่ skin นี้ว่าพระราชาพร้อม
เออแพท พระราชากี
คือผมจะซื้อทั้งเซตเลย มันจะมีแบบชุดคลุมพระราชากับ
ใช่แล้วแล้วก็
มีมงกุฎด้วย แต่ว่าตังหมดก่อน ก็เลยได้แบบนี้แทน โอ
Oh my god
้ มันก็เป็นเอ่อพระราชาที่เป็นพระราชาเก๋นะโอเค
โอ้เลย
นี่ก็เป็น
ลุงกินไก่
อะไรวะเนี่ย โอ้
เป็นลุง เค เอฟ ซี
โอเค
ปิดหน้าตาไว้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ดูดีเหมือนปะ ไม่น่าเหมือนมั้ง และอ่ะ
เอ้ยคุณดูถูกผมได้ไง
คนสุดท้ายนี่ลึกลับสุดแล้ว
แล้วก็นี
โอ้โ
โอ้
่
พระราชา
ห
ราชาตัวจริงคนต้องขับอีกเอ็กเพสใครครับดี
เอาผมจำได้ว่าคุณมี pickaxe เพชรนะ
ไม่
ไม่เรามีเพชรเป็นโหลเลยอ่ะ
นี่
ประมาณหกสิบสี่อันอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
อ๋อ
อัน เฮ้ยมาเข้ามาเลย
เตรียมของไว้ให้พร้อมก่อนดาบเหล็กผมหายไปไหนไม่รู้
โอเค ดาบผมจะพังอยู่แล้วเนี่ยโว้ยดีจริงๆเข้านรกกันเถอะ
ไปกันเถอะอย่าเสียเวลาเลย หมูเฮา
เออ
โอ้มึนหัว
โอ๊ย อย่าอย่าเจอแก๊สแบบ อี พีก่อน
จำได้ครั้งที่แล้วเรา
เฮ้ย
เราไป <laughs> อุ้ยแต่ตอนนี้เราจะมาหาเอเชียนใช่ไหม
นี่มัน เอ็ดี
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง
เรายังไม่มีเกาะเพชรเลย ยังจะหาแล้ว
เอามันรวยเหรอ
คา pickaxe เพชรมายังนะ
มาแล้วผมมาเอามาแล้วนี่
อะไรใช่ไหมโอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปทางไหน
อย่างแรกเราต้องไปหาพื้นที่ที่มันต่ำๆก่อน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่เกาะ
ใช่
ใต้ลาวาไง
ลอยฟ้า
ต่ำไหม
คือหมายถึงว่าตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ตรงลาวา
<laughs> เงียบกันหมดเลย
เราต้องหาพื้นที่ที่มันเจาะไปแล้วไม่โดนลาวาด้วย
งั้นก็
อุ้ยระวังระวัง
โอ้
แก๊สอ้วน
เฮ้ย พี่มีธนู
ยิงมาเลย แม่น้ำพระราชากี
โอเค เดี๋ยวขอไปเก็บน้ำตามันก่อน โอ้ ได้กันพาวเดอร์ มากันเลย ไป
ลาเวเลีย
เฮ้ย คุณ คุณทูหันมาหน่อย
อะไร
เอ่อ คุณ เฮ้ย ขัดจังวะ เดี๋ยวก็
ยิง
อืม สอยตูด เอ้า ธนูยิงไม่ออก
เฮ้ยดูกันนะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เครื่องวิ่งนี่ครับไปที่เครื่อง
เอา เอา โดนดีโอเล่นงาน โอ้
Two thousand years later.
ไม่
ได้ข่าวว่าคุณทูนี่ไปฝึกวิชามาใช่ไหม
ใช่
วิชาต่อบล็อกเร็วอะ ต้อง
ซึ่ง
ผมว่าต้องโชว์ให้ผู้ผู้คนดูแล้วแหละว่าคุณคือดีมคนต่อไป
เลยผู้สืบทอด
เร็ว คุณต้องโชว์แล้วเดี๋ยวนี้ Thailand Got Talent
โอเค
เออ
โอเค
ต้องการตัวคุณเข้าใจไหม
โอเคเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออันนี้คือมันเหมือนเบสล็อกมันทำได้แต่ไอจาว่ามันทำไม่ได้นะทุกคน
แป๊บนึงนะขอ
ก็เพิ่งรู้
ผมต้องเตรียมน้ำไปเตรียมป๊อปคอร์นก่อน เพื่อดูอภินิหารหลวงปู่ทู
รอด้วย
<laughs> โอ้เอา
โอ้ย
โอ้โหย และนี่นะครับ เป็นภาพที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
อันนี้คือมันแบบอัดอัด
น้อยคนมากที่จะทำได้นะครับ
อันนี้มันอาจจะง่ายเกินนะอันนี้ผมจะลองทำแบบโคตรยากอันนี้ผมลองฝึกมา
เฮ้ยระวัง
โอ้เฮ้ยจุ๊บ
อัด
เออ
นะอันนี้ดูนะ
คุณทอไปไหน
ผมมานี่แล้ว
ระวังตัวด้วย
ขอ
ผมจำ
เดี๋ยวผม
ได้เรามีความฝันถ้าสมมติเรา
นี่คือเต้านี่คือเต้าหู้บินได้นะครับ
ถ้าสมมติเราสมัคร Xbox เนี่ยผมพวกเราอยากไปสู้กับ Dream อ่ะ
โอ้สู้กับดีมเลยเหรอ
เออใครมีเตียงพกมาไหม
ไม่
ไม่มีอะจะจะเอามานอนละ
ไม่มีเลยเหรอ
เออน่าจะได้นะเดี๋ยวเราจะลองขุดเอง
ขุดไปเรื่อย
โอเค
เขาบอกขุดจนถึงอะไรวะ
ๆลืมเอา pickaxe ของเขา
เบนล็อก
ถึง bedrock เลยเหรอ
โอ้ย
ไม่ต้องถึงหรอก
ทำไมอ่ะ เออแต่นี่มันเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดแล้วนะ เราจะไม่ไปขุด amethyst หน่อยเหรอ อ๋อหายากกว่านี้ปะ
ผมว่าหา part นี้ไม่เจอแน่เลย มันต้องหลายๆ part อะ ถึงจะเจอ
เฮ้ยผมเจออีกที่หนึ่ง
Ancient Debris อะ
นี่ผมเจออีกแล้ว
ไหนไหนไหน
เอางี้คุณทีทัศน์กลับไปครับเตียงให้หน่อยเพราะผมจำ
ได้
เตียงเยอะๆเลย
ได้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปฟาร์มขนแกะให้ก่อน
มีขนแกะ
โอเคตอนนี้เราได้เตียงมาหนึ่งหน่วยแล้ว
ผมจำได้ มาแล้ว
ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะดีนะการวางตรงเนี้ยเพราะว่า
อืมใช่
โอเค เดี๋ยวเรา
เพราะว่าผมเห็นมาว่าผมไปดูเห็นแบบเขาบอกว่าพวก Ancient Debris มันอาจจะซ่อนอยู่ใน Blackstone ก็ได้
ว้าว blackstone
ได้แล้ว
เออ
ใช่ เคซี่ของ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราขุดมาถึงไหนแล้ว
ผมจำไม่ได้ว่าผมบอกหรือไม่บอกหรืออาจจะบอกไปผมจำไม่ได้เหมือนกัน
คลิปที่แล้วไม่ได้บอกเพราะว่ามือถือมัน <laughs> มันค้างตอนที่ผมตัดคลิป คลิปอยู่ ผมก็เลยตัดช่วงนั้นออก
ผมผมบอกไปคือตอนแรกเคซี่ได้แล้วแล้วผมก็ฟาร์มเงินจนเกือบรวยแล้วแหละแต่ขอแบบฟาร์มอีกนิดนึงเกือบเกือบจะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวรอดู
ถ้า คุณผู้ชมอึดรออึดใจก่อน
รออีกสักอีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ
โอเค
มีคลิปลงแน่นอน
ในเมื่อเราขุดได้ปริมาณพอดีแล้วเราก็จะทำการนะครับทะลวงเข้าไปข้างในนะครับ
ลืมแมน
ผมว่านะตรงนี้น่าจะเหมาะนะนี่ตรงเนี้ยตรงนี้เลย
เลือกจุดเลยในการวางระเบิด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนโอ้
ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ตรงนี้นะ มาร์กจุดไว้เลย
ตรงนี้ตรงนี้นี่สองบล็อกเนี้ยวางเลย
ไอเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไปถ้าอ่ะคุณมาอยู่ตรงนี้ผมวิธีการป้องกันนะมามาเราต้องวางบล็อก
เตรียมตัวรับแรงปะทะ เดี๋ยวพี่จะ
รูเดียว
เดี๋ยวพี่จะ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ
โอเค
เอาเลย
ถึงดีวะ
สาม
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง หยุดก่อน ไอ้ธนูนี่ยิงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
เอางี้เดี๋ยวผมหนีไปไกลๆก่อนถ้า
ไม่เป็นไรคุณตรงนี้ได้แหละ
เอาเลยเอาเลย โอ้ย เฮ้ย อย่างน้อยมันก็
อย่างน้อยได้บล็อกมา
เฮ้ยดีอ่ะรู้เลย
มันไม่ต้องเสียโอ้ ไม่ต้องเสียเวลาขุดอะ
มี blackstone ดีกว่า เขาบอกว่ามันอาจจะอยู่ใน blackstone
อยู่ใน blackstone แต่อันนี้มัน
เออ
bedrock แล้วนะ
ฮะ
อ๋อ blackstone นี่ยังเจออยู่
แล้วก็ก็เก็บ
อันนี้คืออาจจะอาจจะมีอากาศที่มันอาจจะฝังอยู่ในนี้
เดี๋ยวผมขุดต่อแล้วกัน
โอ้
เผื่ออาจจะเจอ
มันมันมีโอกาสเจอเท่าไหร่นะ หนึ่งในล้านปะ
ฮะไม่ใช่
โอ้
ก็จำไม่ได้
เออคุณทีทัศน์ผมถามหน่อยนี่คุณเอาเตียงมาหนึ่งอันจริงเหรอ
ก็บ้านเรามีขนแกะแค่เนี้ย
เตียงคุณทีทัศน์จะให้จุดตรงไหนดี
ครับ เดี๋ยวรอทูมาก่อน เอ้ย มาเอามากี่ก้อนอะ
เอามาเอามาเตียงเดียวมันคราฟไม่พอ
มาเตียงเดียวเหรอโอเค ไม่เป็นไร เตียงเดียวก็เตียงเดียว ที
จะให้ผม
ผมมีเตียงหกเตียงอ่ะ
จะจุดตรงผมคุณว่าผมจะควรเอาตรงไหนดี
โอ
สาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เคเดี๋ยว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 โอ้โห นี่จะ
อ่ะอยู่ตรงนี้นะคุณคุณทีทัศน์มันใกล้เกิน เออเอาไป
เดี๋ยวคุณบึ้มตายนะ
เดี๋ยวเราจะทำรูตรงนี้
ตายนะ
ถอยตรงนี้ถอยตรงนี้ อ่ะ
สาม
น่ะ กดถึงวะถึง
สอง ลุก
โอ
เอ้ย
้ ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยโอ้โอ้ my god
เย้
โอ้โอ้
โอ้ my god
โอ้ โอ้
โอ้ my god
โอ้ fuck fuck เย่เย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้
โอ้ my god ไปโอ้ my god โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
my god
โอ้
โอ้ย
โอ้แม่เจ้าโว้ยแม่เจ้าโว้ย
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงสำรวจก่อนมีอีกชิ้นไหม
อาจจะมีก็ได้
ใครมีเหล็ก
เฮ้ยมันขุดอีกนิดเดียวก็เจอแล้วนะเนี่ย
ใครมีเหล็กให้ผมมั่ง
โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ
ไหนขอหน่อย
อ่ะเอาไปแอคหินไป อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไปกลับบ้าน
ไม่ผมยังมีหกเตียง
เฮ้ย
โอเค คุณผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอะยังยัง
เฮ้ย เอาเพราะว่าเอาตรง blackstone นี้ดีกว่า
เราต้องใช้ให้คุ้มดิวะ
หกเตียง
หกเตียงว่ะ
โอ
โอ้
เอ้ย้
ย
ยอันนี้ติดโอ้
มีอะไรไหม ไม่มีของไม่มีของกลางที่
ไม่มี
โจรเอามาซ่อนเลย ไม่มี
เราหาของกลางไม่เจอครับจ้า
ทำไงดี
ว่าผมต้องกินน้ำยากันไฟแล้ว
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดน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 ไฟ
มีอะไรไหม ไม่มีของ
ไม่มี
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เจอของกลางว่ะ
ไม่เจอว่ะ
เจอแค่อันเดียว
เอ้ยชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะตาย จะตาย นั่นไงเรียบร้อย
ไม่มี
ไม่มี
เหลือครึ่งหัวใจ
พัก เอา เอาเตียงมาให้พี่ระเบิดก็ได้
เพราะว่าเราขุดที่ตรงลึกตรงนี้ดีกว่านะที่เราขุดไปเนี่ย เผื่ออาจจะมีก็ได้
จะเอื้อนทำไม
ถ้าวันนี้ไม่ได้อะไรก็ไม่เสียใจหรอก เร็วเอ้ย
เออ
ไม่เจอของ
ยังไม่เจอว่ะ
เจอคอร์ส
มาโอกาสสุดท้าย
หมดแล้วเหรอ
ใช่อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย
โอเค โอเค มา
เราจะลองหาที่มันดู
เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว
ดำๆตรงนี้มันอาจจะมีอะไรไหม
เออดำดำเออลองดูเพราะว่ามันแปลกๆนะ
ลองไหม เออ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใช่ปะวะ
อุ้ย มีหรือเปล่า
อะไร
ไม่ใช่วะ
โอ้ หมดละ
ลองต่อข้างบนดูเผื่ออาจจะมีก็ได้นี่
โอเค คุณผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ไม่รู้จะสั้นหรือยาวเท่าไหร่นะ แล้วแต่ผมจะตัดละกัน โอเคสำหรับ part นี้
ขอตัวลาไปก่อน
ก็ หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมคือผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะ แต่ขอให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยโชคดีกับการเรียนออนไลน์แล้วกันนะครับ
เพราะว่าเราก็เรียนเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็เรียน
อาจจะอัดคลิป อาจจะไอ้นี่ลงคลิปช้านะครับ ก็เออเรียน
ขออภัยด้วยนะ โอเคสำหรับ
ครับผม
part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการถลุงถ้ำในครั้งนี้นะครับ
ใช่ครับ
เราก็ได้ผลกำไรมาดีมากเลยก็คือ Netherite หนึ่ง
ก่อน
หนึ่งก้อน
ก้อน
เท่ากับหนึ่งแสนบาทที่ใช้
<laughs> ตอนแรกเราจะไอ้นี่ด้วยแหละ อัปเกรดบ้านแต่คิดว่ามันน่าจะนานไป
เฮ้ยจากนั้นเราจะอยากทำไอ้นี่ด้วยที่ enchant แต่คือวันนี้มันแบบมันเร็วอะ
มันเนี่ยจะถึงเวลาใกล้หมดเวลาอัดแล้ว โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใคร
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สาว
ชอบและเยอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
ตะไคร้นะครับ
แล้วก็
ให้ทุกคน
อย่างสุดท้ายก็คืออย่าไปดู ขอให้ไปดูคลิปนั้นด้วย
ในจิตใจเกเร
เออคลิปนั้นอ่ะเดี๋ยวผมตอนสุดท้าย
ขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนออนไลน์ครับผม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ